อยากมีความสุขมากขึ้น อยากเป็นคนไม่คิดมาก อยากโลกนี้อยู่ง่ายอะไรแบบนี้ไหมครับ วันนี้มี 10 mindset ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OP WEERAPOL และนี่ก็คือ OP WEERAPOL Podcast ที่จะมาแบ่งปันความรู้ทัศนคติเชิงบวกที่จะช่วยให้ทุกคนมี mindset การดำเนินชีวิตและมุมมองต่อโลกนี้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า ก็คือประโยคนี้ฮิตมาก โลกนี้อยู่ยากอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโลกอยู่ยากหรืออยู่ง่ายเนี่ยมันอยู่ที่ทัศนคติของคนคนนั้น 100% เต็มเลยนะครับ มุมมองใครจะเป็นแบบไหน แล้วมันจะมีภาวะความคิดข้างในแบบไหนเนี่ยมันอยู่ที่คนคนนั้นคนเดียวเลย ซึ่งนั่นก็คือทัศนคติและ mindset แต่ว่าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ มันเป็นสิ่งที่พัฒนากันได้ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยโลกนี้มันช่างแย่จริงๆ ก็เพราะว่าความคิดเขาเป็นอย่างนั้น บางคนอาจจะบอกว่าโลกนี้ดีจังเลย โอ้ท้องฟ้าสดใสว้าวนกบินผ่านก็มีความสุขแล้ว ก็เพราะว่า mindset เขาเป็นอย่างนั้น ในเมื่อสมองเราเนี่ยคิดเรื่องไม่ดีได้ แน่นอนว่าก็ต้องคิดขั้วตรงข้ามกันได้เหมือนกัน นั่นก็คือคิดเรื่องดีๆนะครับ และการที่เราคิดแต่เรื่องดีๆ มองโลกแง่ดีเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นโอกาสในชีวิตมากมายเลยนะครับ วันนี้ 10 mindset ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่ 1 เริ่มเลยนะครับ ก็คือ ไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านนะ บอกเลยว่าข้อนี้เนี่ย ถ้าคุณทำได้ชีวิตคุณดีขึ้นแบบว่ามโหฬารมากเลยนะฮะ การที่เราจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ย เรามาโฟกัสที่ตัวเองดีไหม แทนที่เราจะไปซุบซิบ gossip นินทาเรื่องของคนอื่นนะคุณฟังดีๆนะ เรื่องของคนอื่น เห็นไหม แค่นี้มันก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะฮะ ก็โฟกัสที่ตัวเองดีกว่า เอาเวลามาอ่านหนังสือไหม หรือว่า เล่นเกมอยู่บ้าน หรือจะเอาดีๆเลยคือแบบคุณจิบเบียร์อยู่บ้าน คุณยังจะมีประโยชน์กว่าไปนินทาเขาอะนึกภาพออกไหมฮะ อย่างนี้เลยนะครับ ใครเห็นด้วยครับ ใครเห็นด้วยข้อนี้ หรือเอาเวลาไปออกกำลังกายดี ใครเห็นด้วยนะครับ ข้อที่2นะครับ ตอนข้อ2เร็วมาก เขาบอกว่า จงเลือกเพื่อนที่มีคุณภาพเข้าไว้นะครับ คนที่มีเพื่อนเยอะเนี่ย บางทีแล้วถ้ามาคัดกรองคุณภาพจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะไม่ค่อยมี คุณภาพก็ได้ ข้อที่2เนี่ยขอให้โฟกัสเรื่องของการเลือกเพื่อนที่มีคุณภาพ เพราะว่าเขาจะเป็นค่าเฉลี่ยที่ดีให้เรานะครับ เพื่อนที่ดีก็ควรจะมีคุณสมบัติประมาณว่าชักจูงกันไปในทางดี ให้กำลังใจกันช่วยเหลือกัน เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าวันนี้เพื่อนอีกคนรู้สึกว่าดาวในความคิดเราก็เป็นกำลังใจให้เพื่อน คอยดึงเพื่อนขึ้นมา ให้กำลังใจเพื่อน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ในนิยามประมาณนี้ ไม่จับกลุ่มนินทาคนอื่นไปวันๆนะครับนะชวนกันไปทำเรื่องดีๆ พอจะนึกภาพออกไหมครับ ทีนี้เรามาต่อกันข้อที่3เลยเร็วมาก ข้อที่3เขาบอกว่าสำหรับใครที่โสดแล้วอกหักบ่อยนะ อันนี้คือต้องขีดเส้นใต้คำว่าใครที่อกหักบ่อยๆนะครับ จริงๆแล้วคุณกำลังเอาความสุขไปผูกกับคนอื่นหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเขาให้คุณ ไม่ได้ คือถ้าเขามอบความรักให้คุณไม่ได้อย่างที่คุณต้องการ หรือคุณ คาดหวังว่าเขาจะให้ความรักคุณ 1 2 3 4 แล้วเขาให้ไม่ได้เนี่ย คุณก็จะเป็นทุกข์ คุณก็จะบอกว่าอกหัก คุณต้องการรักคนนี้แล้วคนนี้ไม่รักคุณอย่างเงี้ย เราเปลี่ยนเป็นมารักตัวเองไหม ผมรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนมีพื้นฐานในการรักตัวเองผมเชื่อแล้วแหละ คุณจะต้องหาจุดความสุขของตัวเองให้เจอ รักตัวเอง ตัวเองมีความสุขแบบไหน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับเราจริงๆก็คือตัวเราเอง คนที่อยู่กับความคิดเราจริงๆก็คือความคิดเราเอง นึกภาพออกไหมฮะ เราควรเอาความสุขมาผูกกับตัวเองสิ วันนี้เราทำอะไรแล้วเรามีความสุข เล่นเกมมือถือไหม หรือยังไง หรือมีความสุขกับการ อ่านหนังสือเหรอ นี่วกมาอ่านหนังสือแล้ว <laughs> เพราะผมชอบอ่านหนังสือนะครับ หรือว่ามีความสุขกับการชอบกินกาแฟ ดูหนังคนเดียว เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นที่จะบอกก็คือว่า คนที่อกหักบ่อยๆเนี่ย คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะ เติมเต็มความสุขให้ตัวเองก่อนไหม ก่อนที่จะไป มอบความรักกับคนอื่นอย่างเงี้ย ข้อที่4นะครับ เขาบอกว่า ความสุขของคุณเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ที่สังคมที่คุณคบหาอยู่ก็ได้ ถ้าคุณไปอยู่ ตรงนั้นไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนนั้น แล้วคุณรู้สึกว่าคุณถูกด้อยค่า ทำอะไรก็ไม่ดี อยู่แล้วอึดอัดใจ ทำแล้วก็เหมือนกับทำคุณคนไม่ขึ้น ไม่เคยเห็นความดีในตัวเองเงี้ย ให้คุณออกมาดีไหม เปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนสังคม เปลี่ยน สภาพแวดล้อมใหม่ดีไหมครับ ออกมาเลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีค่าในตัวเองนะครับ แต่คุณอาจจะอยู่ผิดที่แค่นั้นเอง ซึ่งผมเคย เจอกับตัวเองมาแล้ว สักวันหนึ่งเราก็ต้องเจอเพื่อนที่ดีที่เคมีเดียวกันกับเรา คุณออกมาจากตรงนั้น คุณไม่ต้องไปพิสูจน์ตัวเอง ข้อ5นะครับ เขาบอกว่าคุณมองหาคนที่รักคุณดีกว่า และคุณก็ take care เขา นั่นก็คือสนใจและ take care คนที่รักเราดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจคนที่เกลียดเรานะครับ ยังมีคนที่รักเราอีกเยอะ พ่อแม่ที่รักเรา พี่น้องที่รักเรา แฟน หรือคุณมีแฟนอยู่ตอนนี้ แฟนคุณรักคุณ ที่จริงแล้วคุณใช้ชีวิตอยู่กับแฟน2คนเงียบๆก็ได้นะ คุณไม่ต้องไปง้อเพื่อนง้อฝูงอะไรก็ได้ ถ้าคุณมีความสุขกับตรงนี้นะครับ หรือพ่อแม่ดี พ่อแม่ก็แม่หรือพ่อก็ต้องรักคุณ คุณก็แบบทำกับข้าวกินกับแม่ไหม เล่นกับแม่ ถ่ายคลิป TikTok ไปสิ สนุกไป เผลอๆได้สปอนเซอร์เข้าด้วย หรือถ่ายคลิปลง YouTube ก็ได้ เป็นคอนเทนต์แนวฮาเลย ใช้ชีวิตกับครอบครัว โอเค ข้อที่6นะครับ เขาบอกว่า ถ้าคุณคิดมาก คุณมีขยะในสมองเยอะ คุณมีขยะในสมองเยอะมากคุณคิดมากโอ้ยวุ่นวายมากเลยก่ายกองสมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับเรื่องเยอะขนาดนั้นนะครับบางทีคุณอาจจะต้อง ช่างแม่งมันก็ได้ ช่างแม่งเลย ช่างแม่งไปเลยทุกอย่าง นะครับ มึงเกลียดกูเหรอช่างมึงดิ ไม่ยุ่งกับกูกูไม่ยุ่งกับมึง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าร้านอาหารนี้ร้านนี้ โอ้รสชาติอะไรไม่รู้แต่ก็ช่างแม่งเถอะแต่อย่างน้อยก็ได้อิ่ม อะไรก็ตามมาคุณลองเอาคำว่าช่างแม่งไปใช้ดูมันจะจบเลยนะมันจะจบเลย มันจะจบจริงๆสมองเราจะโปร่งโล่งสบายโฟลว์เลย และสมองเผลอๆสมองลืมเรื่องนั้นไปด้วย สมองจะจำแต่เรื่องที่เรา สนใจถ้าเราสนใจในสิ่งดีมันก็จะจำสิ่งดีๆได้อันไหนที่มันแบบว่าไม่ได้สนใจสมองมันจะตัดออกแล้วมันก็คิดว่าไอ้นั่นนะมันไม่จำเป็นนึกภาพออกไหม มันมีฟังก์ชันนี้อยู่นะสมองเราอะ จริงไม่จริง จริงไม่จริงโอเคข้อ7นะครับเขาบอกว่า เวลาคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณอย่าไปแคร์สายตาคนอื่นให้มากนะครับ ไม่ว่าคุณกำลังจะมีความตั้งใจจะทำอะไรวันนี้จะใส่เสื้อสีอะไรแต่งตัวแบบไหนทำผมทรงไหน จริงๆเรื่องการแต่งกายนี่ก็ต้องดูกาลเทศะด้วยนะแต่ว่าข้อนี้เราบอกว่าอย่าไปแคร์สายตาคนอื่นมากถ้าเราจะทำอะไรบางทีคุณอาจจะกำลัง ทำคลิปลง YouTube เหมือนผมตอนนี้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองการออกมาบอกคนอื่นแบบนี้เป็นการ ย้ำในสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ย10ข้อเนี่ยผมก็กำลังย้ำเข้าไปในสมองตัวเองอยู่ แล้วผมก็เอาไปแชร์คนอื่นด้วยซึ่งเป็นคนที่ดูคลิปผมตอนนี้ใช่ไหม ผมก็จะไม่แคร์ว่า ฉันจะทำคลิปฉันจะพูดผิดฉันจะพูดวนหรือว่าฉันจะพูดถูกอะไรก็ช่างหรือคนจะด่าฉันฉันก็ไม่แคร์ ฉันรู้แค่ว่าฉันได้ทำตอนนี้เห็นไหมนี่ก็คือว่า มันทำให้ผมมีความสุขเยอะขึ้นมากแล้วมันทำให้ผมมีความกล้าในการทำสิ่งต่างๆเยอะมาก เพราะว่าผมไม่แคร์สายตาคนอื่น เลย ว่าใครจะมองผมยังไงไม่จินตนาการแทน คนอื่น ว่าเฮ้ยไอ้นี่มันต้องคิดว่าเรา เป็นอีตาพูดมากอะไรเงี้ยผมก็จะไม่คิดประมาณนี้คือเราเลิกสนนะฮะ จะใช้คำว่าช่างแม่งก็ได้นะอันนี้เอาไปใช้กับคำว่าช่างแม่งข้อ6ได้อยู่ โอเคทีนี้ข้อ8นะครับ ข้อนี้สำคัญมากอันนี้เป็นกำลังใจให้ผมเยอะมากและผมหวังว่ามันจะเป็นอะไรที่ให้กำลังใจกับคนอื่นได้มากเหมือนกันนะก็คือข้อ8เขาบอกว่า ถ้าคุณกำลังทำอะไรล้มเหลวอยู่เนี่ย มันไม่มีคำว่าล้มเหลว ในโลกนี้นะครับ มันมีแต่คำว่าคุณได้ข้อคิดได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้โทมัสอันวาเอดิสันเขาประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จ แต่คนที่คิดหลอดไฟได้อะผมไม่รู้แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงว่าเขาประดิษฐ์หลอดไฟได้สำเร็จใช่ไหม แต่เขาบอกว่าเขาพลาดไปประมาณ 2,000 ครั้งอันนี้คือผมไปอ่านเจอนะแต่เรื่องจริงอันนี้เราก็ไม่รู้ไง แต่มันเป็นข้อคิดที่ดีมาก เขาบอกว่าเขาพลาดไป 2,000 ครั้งแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้กำลังล้มเหลวในการประดิษฐ์หลอดไฟได้ให้สำเร็จเขาบอกว่า เขาก็แค่ค้นพบ 2,000 วิธี ที่มันไม่ใช่การประดิษฐ์หลอดไฟให้สำเร็จเอาง่ายๆพูดอย่างนี้ ประดิษฐ์หลอดไฟมา 2,000 ครั้งล้มเหลวหมดแต่เขาไม่ได้โทษตัวเองว่าเขากำลังล้มเหลวเขาแค่บอกว่าเขาเจอวิธีที่มันไม่ใช่ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคำนี้ดีมากทำใจให้สบายแล้วก็อย่าโทษตัวเองนะครับและเริ่มทำสิ่งนั้นใหม่โดยเอาบทเรียนที่ผิดพลาดในอดีตมาปรับแก้เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนี่เพราะฉะนั้นลุยนะฮะข้อ9มาข้อ9ต่อเลยนะฮะเขาบอกว่า อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วคุณจะมีความสุข เรียนจบมหาลัยใหม่ๆบางคนอาจจะมีรถขับตั้งแต่โอ้โหเริ่มเรียนปีหนึ่งแล้วบางคนฉันเรียนจบแล้วฉัน ยังไม่มีรถขับเลย ก็คุณก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบสิคนเรามันมีต้นทุนในชีวิตไม่เท่ากันจริงๆ คุณไม่ต้องมาน้อยเนื้อต่ำใจชีวิตฉันเกิดมา ลำบากจังโอ้ยชีวิตรันทดโอ้มันไม่มีประโยชน์ครับคุณโฟกัสกับ สิ่งที่มีดีกว่าไหมมันจะมีประโยชน์กว่านะสิ่งที่มีคุณมีอะไร อย่างน้อยคุณก็มีร่างกาย มีสมอง มีร่างกายที่ยังแข็งแรง ทำนั่นทำนี่ได้มีสมองที่สามารถยังพัฒนาได้ รถนะสักวันคุณก็ต้องมีเงินซื้อมันอยู่ดีแต่ว่าบางคนก็ค้นพบว่ารถไม่ได้จำเป็นก็มีนะเพราะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้ใช้รถยนต์ใช่ไหม จริงๆแล้วชีวิตเขาอาจจะอยู่แค่จักรยาน เพราะว่าเขาอาจจะสบายใจที่เขาปั่นจักรยานเพราะเขาไม่ได้ไปไหนไกลถ้าไปไกลเขาก็เช่ารถก็ได้ไหมไปต่างจังหวัดนั่งเครื่องบินไปเช่ารถปึ๊บปึ๊บปึ๊บเที่ยวเห็นไหม หรือว่าเขาก็มีความสุขกับมอเตอร์ไซค์ของเขา บางคนอาจจะแบบ มอเตอร์ไซค์ก็เปียกฝนไปดีขอโทษนะฮะฝนตกแล้วผมจะออกไปทำไม ใช่ไหมหรือถ้าว่ามันจำเป็นต้องออกไปจริงๆก็มีกันฝนเดี๋ยวนี้มันมีอะไรมี Grab Car คุณก็นั่ง Grab Car ก็ได้ นึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นคุณอันนี้คือผมยกตัวอย่างว่าเรื่องของการแบบ25จบแล้วทำไมยังไม่มีรถอะไรเงี้ย บางทีคุณต้องเอาคำว่าหน้าตาทางสังคมเนี่ยไปขยำทิ้งได้แล้วนะ คุณไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปทำในสิ่งที่ เพื่อให้คนสังคมมายอมรับคุณน่ะนึกภาพออกไหม มันมีอีกหลายวิธีที่สังคมยอมรับ แต่ไม่ใช่วิธีที่ทำให้ตัวเองมาลำบากหลังบ้าน ถ้าใครเข้าใจผมพูดตอนนี้นะทุกคนจะแบบปลดล็อกปุ้ย อะไรคือปลดล็อกปุ้ย ปลดล็อกในสมองได้เลยนะ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นข้อนี้สำคัญมากลองไปวิเคราะห์กันดูลองเอาไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตตัวเองดู ข้อที่10บอกว่า อย่าจมกับอดีต อดีตคุณอาจจะ ล้มเหลวมา คุณก็อย่าไปจมกับมันคุณเริ่มต้นใหม่ได้วันนี้คุณลืมตาตื่นขึ้นมาตอนเช้า นี่แหละคือโอกาสในการเริ่มใหม่ของคุณ พลาดมา เมื่อวานไม่เป็นไรวันนี้เริ่มใหม่ได้ การเริ่มการพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งนี่มันเป็นการเหมือนได้ reset ไปในตัวนะคุณไม่ต้องรอปีใหม่ก็ได้ คุณไม่ต้องรอปีใหม่เปลี่ยนตัวเองใหม่ก็ได้ตื่นมาปุ๊บเปลี่ยนตัวเองใหม่ได้เลยคนละเรื่องกับเมื่อวานก็ได้ ขอแค่คุณต้องมีวินัย นึกภาพออกไหมฮะนี่ก็คือ10ข้อ10 mindset ที่จะทำให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตมากขึ้นและก็เข้าใจโลกนี้มากขึ้นนะยังไงก็วันนี้ถ้าพูดยาวไปก็ขออภัยด้วยนะครับใครเห็นด้วยก็พิมพ์เห็นด้วยนะครับใครไม่เห็นด้วยหรืออยากจะเสริมอะไรข้อที่11เพิ่มมาเสริมเข้ามาก็ แนะนำได้นะครับยินดีเปิดรับทุกความเห็นนะครับดีใจที่ทุกคนดูคลิปนี้จนจบนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะมาพูดอะไรกันอีก ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะพูดให้กระชับกว่านี้นะครับ